10 กรกฎาคม 2567 สวัสดีครับ นี่ลุงมานอกสถานที่ นะครับ ศูนย์ราชการ <laughs> นะครับที่แจ้งวัฒนะ ลุงก็ ต้องนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่นะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ลุงประทับใจ ลุงพยายามเดินหาร้านอาหารที่มีราคาถูกที่สุดในศูนย์ราชการได้แล้ว เมื่อประมาณสัก3 วันที่แล้วนะครับ ร้านนี้กับข้าวหนึ่งอย่าง แล้วก็ไข่ดาวหรือไข่เจียว ราคาจานละ35 บาทนะครับ35 บาทนะ หาทานยาก แม่ค้าก็ให้ข้าวเยอะ แล้วก็ให้น้ำแกงของผักนะ ลุงก็เอาผัดผักนะ ผัดผักแล้วก็ข้าวไข่เจียวหรือไม่ก็ข้าวไข่ดาวนะ มีแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วครับ35 บาทนะครับ อิ่มหนึ่ง ไม่ใช่ข้าวแมวดมนะครับ <laughs> ข้าวที่ทานได้อิ่มจริงๆ แล้วก็ลุงก็เดินไปหากาแฟทุกร้านนี่จะประมาณกาแฟเย็นนะครับ สั่งตามสั่งไม่หวานมากสำหรับคนเบาหวานเนี่ยก็น่าจะประมาณ60 บาทนะครับ อันเนี้ยต่ำสุดแล้วกาแฟเย็น ลุงเดินหาในศูนย์ราชการวนไปวนมาจนกระทั่งเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ในร่างกายไปเยอะอยู่นะหลายร้อยแคลอรี่อยู่จึงมาเจอร้านหนึ่งอยู่ในซอกมุมเล็กๆนะครับ ใกล้ๆกับบันไดเลื่อนนะ ใกล้ๆเสาใกล้ๆเสา ลุงเลยไปซื้อมาอันนี้ก็เป็น กาแฟนมนะครับเนี่ยนะ อันนี้ ตามป้ายเนี่ยเขาเขียนไว้35 บาท ลุงก็ดีใจมากเลยนะก็ซื้อมาลุงก็จ่ายเงินไป40 บาท แม่ค้าเขาก็ทอนให้ลุงมา10 บาท <laughs> ตกลงกาแฟแก้วนี้30 บาทนะครับไม่ใช่35 บาทนะ ก็ถูกกว่าท้องตลาดที่ลุงไปซื้อนะประมาณ5 บาท เพราะลุงเองไม่ค่อยทานกาแฟแก้วละ60หรอกยกเว้นจะมีคนเลี้ยง <laughs> นางป้าหวานใจซื้อมาให้ก็แก้ว60ลูกชายซื้อมาให้ก็แก้วละ60นะครับก็ตัวเองไปซื้อต้องไปหากาแฟถูกๆเพราะว่าเป็นคนมีเวรมีกรรม ซื้อของแพงไม่ได้อะนะครับ มัธยัสถ์รู้จักใช้เงินว่างั้นเถอะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีความปลาบปลื้มใจที่เดินออกกำลังกายในศูนย์ราชการวนไปวนมาหลายรอบ จนกระทั่งมาเจอขุมทรัพย์เนี่ยก็เลยเอามาเผื่อแผ่กับทุกท่านถ้าจะติดต่อ ไปธุระศูนย์ราชการก็ไปหากาแฟไปหาขุมทรัพย์ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งอ่ะซึ่งลุงบอกไม่ถูกมันอยู่ที่ไหนนะอยู่ชั้นล่างสุดอ่ะ เดินวนไปประมาณสัก 4-5 รอบก็คงเจอ ก็ไอ้ร้านที่มีคนมาเข้าคิวซื้อเยอะๆนะครับนั่นแหละร้านนั่นแหละดูมีป้ายราคาบอกไว้ด้วยร้านนี้ขายของต่ำกว่าราคาป้ายนะครับ สวัสดีครับ